นชนกวันนี้ใครจำดำดงได้ขอเสียงหน่อยได้
ด้วยนะครับอดใจรอสักนิดเดียวนะครับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมแล้วกันนะฮะรางวัล หางบัตรนะครับผมรางวัลใหญ่ยังไม่ออกนะครับผมก็ไปชมทาง เพจ Facebook นะครับผมของวัดทองนพคุณกันได้นะครับเราจะมี ท่านหลวงพ่อนะครับผมคอยจับแจกรางวัลกับรางวัลใหญ่นะครับโทรศัพท์มือถือนะทองนะแล้วก็สกูตเตอร์ไฟฟ้านะฮะแล้วก็อีกมากมายเลยนะครับผมก็ไปทางเพจ Facebook ของวัดทองนพคุณกันได้นะครับ
ตรงยัง หรือว่าจะตั้งไว้ตรงนี้เลย หรือว่าจะตั้งไว้นี่ ได้ไหม
เดี๋ยวอดใจรอสักครู่เดียวนะครับผมต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมกับการติดต่อประสานงานอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับ
คนมา ใช่
อย่าลืมแล้วกันนะฮะก่อนจะไปก็จะกลับนะก็อย่าลืมซื้อของกินของใช้นะจากบรรดาแม่ค้าแม่ขายนะครับผมที่เดินทางมาจำหน่ายแจกในค่ำคืนนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับผมที่นำสินค้าเข้ามาขายนะครับเป็นสินค้าที่ทันยุคถูกสมัยด้วยนะฮะและที่สำคัญอร่อยราคาถูกด้วยนะครับผม โอเคนะ
ตรงนี้ จะมี วิธีไหม ให้ฉันลืมเรื่องราวร้ายๆจากวันที่เธอทิ้งไป แม้นานแค่ไหนก็ไม่ลืมสักทีจะมีใครสักคนไหม มาช่วยฉุดฉันจากวันร้ายๆภาพจำที่ลืมไม่ได้ ช่วยหายไป จากที่ ตรงนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวฟังผลงานเพลงต่อไปนะคะก่อนที่เราจะมาร่วมสนุกกันอย่าลืมนะคะบัตรราคา100 บาทเดี๋ยวร่วมสนุกกันกับนุ่นเนตรชนกหรือว่าดำดง ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวฟังผลงานเพลงต่อไปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ มอบให้สำหรับวัยรุ่นนะคะ อาจจะเป็นเพลงวัยรุ่นหน่อย ติดเอ็นสถานจากบ้านมา5-6 ปี เรียนอะไรคนดี ถึงจบยากเย็นแท้นอ มีคนไปเห็นแม่เนื้อเย็นแถวอตก นั่งให้หนุ่มเคลียร์คลอ นี่มันหลักสูตรใดนะ โทรไป กี่ครั้ง กี่โมงก็ยังติดเรียน ช่างขยันมันเพียร สองยามไม่ยอมเลิกรา ถูกความหวั่นไหว เร้าใจให้มาเจอหน้า ภาพที่เห็นกับตา เหมือนมีดกรีดกลางหัวใจ มองเห็นเธอยกเลยกลางไฟหลากสี ใจแทบขาดตรงนี้ คนเดิมของพี่ไปไหน แก้วเหล้ามือขวายกมือซ้ายมาคล้องเอวผู้ชายเธอไม่สอบวัน ขอให้เกรดดีนะเรา แม่นักศึกษา พี่คงไม่กล้าไปทัก สิ้นสุดกันความรัก พี่คงพักใจ อีกอย่าง จะจำเอาไว้ว่าวิไลที่น้องไปเข้า เรียนแล้วจะลายใจ มองเห็นเธอยกกายกลางไฟหลากสี ใจ แทบขาดตรงนี้ คนเดิมของพี่ไปไหน แก้วเหล้ามือขวายกมือซ้ายมาครองเอวผู้ชายเธอไม่สอบวันใด ขอให้เกรดดี นะเรา แม่นักศึกษา พี่คงไม่กล้าไปทัก สิ้นสุดกันความรัก พี่คงพักใจ อีกยาว จะจำเอาไว้ ว่าวิไล ที่น้องไปเข้า พี่จะบอกใครเขา เข้าเรียนแล้วจะลายใจ จะจำเอาไว้ว่าวิไล ที่น้องไปเข้า สอนหลักสูตรดื่มเหล้า เข้าผับ กับพวงผู้ชาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาลัยน้ำใจด้วยนะคะ จัดให้ยาวๆสำหรับเพลงต่อไปได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
สำหรับเพลงไหนที่ร้องได้นะครับผม นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กู ไม่ทิ้งไป ก็อยู่ กัน แล้วกันจำใจ แต่ก็จะ สิ ได้สักทีคือได้ ขอบคุณค่ะ อะไร ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือแล้วก็พวงมาลัยทุกๆพวงเลยขอบคุณน้ำใจทุกคนเลยนะคะ หนูถึงเพลงเร็วหรือยังเอ่ย อยากให้ขึ้นมาร่วมสนุกกันแล้ว ยังไงอย่าลืมนะคะบัตรราคา 100 บาท ถือว่าช่วยวัดทำบุญแล้วก็ร่วมกันทำบุญด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเริ่มกันเลย
เดี๋ยวให้นางรำขึ้นบนฟลอร์ก่อนนะฮะแล้วก็พี่นุชอยู่ด้านบนนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะอ๋อ
นางรำสามคณะนะเลยเชิญนั่งรวมเลยนะฮะ
สักครู่ได้ไหมคะ
เดี๋ยวสักครู่นะสักครู่นะสักครู่นะฮะ
แป๊บนึงค่ะเปลี่ยนเพลงแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวให้นางรำขึ้นมานางรำสวยๆขึ้
ถูกต้องแล้วเพราะว่าวันนี้เขาขายบัตรไปแล้ว
นมารอ อ๋อค่ะ
นะครับเดี๋ยวให้น้องๆกลับมาประจำที่กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้
ได้
น้องๆสักครู่นะครับผมทั้งสามคณะเลยนะขึ้นบนเวทีนะครับถ้าใครที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วไว้แล้วนะเดี๋ยวขึ้นมาร่วมสนุกบนฟลอร์ได้เลยนะครับ